สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน Run Relex สามย่านมิตรทาวน์ ฝนก็ตก ดีจริงๆ เจอคนในสวนเขาบอกว่า
จริง
อ๋อ เข้ามามันออกไม่ได้ ต้องเดินออกไป และเดินข้างๆริมสวน
ก็สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ก็จะมา วิ่งซ้อม สักหนึ่ง full ไม่รู้จะได้เปล่า ตอนแรกว่าจะไปวิ่งในสวนพุทธละ แต่พอดีช่วงนี้โควิดระบาดหนักมาก ก็เดี๋ยววิ่งแถวบ้านเราแล้วกัน วิ่งเรื่อยๆ City Run เข้าไปในเมืองหน่อย เป็นไง ไปดู
ตอนนี้ก็ วิ่งออกจากบ้านมาหน่อยนึงละ อยู่ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟ เอ่อ แยกไฟฉาย ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไฟไป อ๋อไม่ใช่ <laughs> วิ่งไป วิ่งไป เดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามเส้นถนนจรัญ โอเค ไป เสี่ยงดวงกันวันนี้ <coughs> ตอนนี้อยู่ วงเวียนใหญ่แล้วครับ เอ่อ <coughs> วิ่งจากเส้นจรัญมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกเพชรเกษม ผมกะว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรูปที่ อุโมงค์สามแยกมิตรทาวน์นะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ <coughs> วงเวียนใหญ่แล้ว วิ่งผ่านสาทรไปอีกนิดนึงก็เดี๋ยวถึงละ ตอนนี้ก็ ตีอะไรแล้วเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ตอนนี้น่าจะประมาณตีห้ากว่ามั้ง ไม่แน่ อาจจะทันพระอาทิตย์ที่ที่ เอ่อ อาจจะทันพระอาทิตย์ขึ้นที่สะพานพุทธก็ได้ ไม่แน่นะ <coughs> เดี๋ยวลองไปดูกัน เออ ตอนนี้ก็มาถึงตีนสะพานสาทรนะ ตรงตีนสะพานจะมีสวนนิดนึง แต่เราก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้บันไดมันเดินขึ้นทางไหน เดินเข้ามาในสวนเลย แล้วนี้ เจอคนในสวนเขาบอกว่า อ๋อ เข้ามามันออกไม่ได้ ต้องเดินออกไป แล้วเดินข้างๆริมสวน มาถึงจะเจอ บันไดทางขึ้น แล้วตอนนี้ก็ อยู่ตรงบันไดทางขึ้นสะพานสาทร นี่ก็ บรรยากาศ บนสะพานสาทรนะครับ ดูเหมือนว่า คนยังยังไม่ค่อยมี รถก็ยังไม่ค่อยมี เดี๋ยว จะไป สามแยกมิตรทาวน์ สามย่านสิ เออ เกิดเรื่องเศร้าขึ้นครับ เออกะว่าจะมาถ่ายรูป แต่ว่าอุโมงค์ เขาเปิดเจ็ดโมง แต่นี่เพิ่งหกโมง เสียดาย เจอ อุโมงค์ปิดแล้วเราก็ไม่ลงอุโมงค์ พอขึ้นมาจากรถไฟฟ้าเมื่อกี้ถึงสามย่านมิตรทาวน์ ฝนก็ตก ดีจริงๆ วิ่งแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ใน Run Relex วันนี้ผมพาคุณมาเที่ยว ที่เยาวราช ตอนนี้ ผมเริ่มออกจากบ้านตั้งแต่ประมาณ ตีสามมั้ง <laughs> แล้วก็กะวิ่งมาถ่ายรูปที่ อุโมงค์สามย่านมิตรทาวน์ แล้วตอนนี้หกโมง หกโมงหน่อยๆ อยู่ที่เยาวราช เพราะว่า อุโมงค์สามย่านเขาเปิด เจ็ดโมงก็เลยไม่ได้ถ่ายรูป นี่ครับ บรรยากาศถนนเยาวราชวันนี้ ในวันที่ฝนตก เงียบเหงาเหลือเกิน ฝนตกเราก็ยังวิ่งอยู่ ไป สู้กันต่อไป วันนี้กะจะเก็บสัก หนึ่งฟลู รู้สึกตอนนี้เพิ่งจะได้ ประมาณจะฮาฟแล้ว จะยี่สิบเอ็ดโลละ สู้ต่อไป ตอนนี้เราก็อยู่บนสวน ลอยฟ้าตรงสะพานพุทธนะครับ วิวดีมาก สุดยอด ตอนเย็นอยากให้คุณทุกคนลองมา เดินเล่นหรือมาวิ่งจ็อกแถวนี้ก็ได้ครับ วันนี้บรรยากาศดีฮะ แต่อาจจะมีเสียงรถนิดหน่อย แต่ผมว่าบรรยากาศมันดีนะ ใช้ได้ แต่ตอนนี้ฝนตกก็ มีรุ้ง มีรุ้งขึ้นด้วย เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นเปล่า คุณลาบอกว่าห้ามชี้เดี๋ยวนิ้วกุด ตอนนี้อยู่พระรามแปดแล้วครับ แดดร้อนมาก แดดเริ่มออกแล้วครับนี่ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเรา จะ วิ่งไปทางถนนสามเสนแล้วก็ วนไปพระรามเจ็ด เดี๋ยวถึงพระรามเจ็ดจะถ่ายให้ดูอีกทีครับผม สะพานลอยสุดท้ายแล้ว ที่จะต้องเดิน หมดแล้วหมดหมดสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้ ถึงหน้า บางขุนศรีแล้ว นิดเดียว ใกล้แล้ว ฝันเป็นจริงถึงบ้านสักที รู้สึกคิดถึงบ้านมากเลยอยากจะนอน จบสักที โอเคนะ ถึงบ้านแล้ว